มาดูชุดสมชายเทอร์โบครับโอ้โหมากัน3คันนะ มากัน3คันนี้โคตรเท่ทุกคนนี่โอ้โหเสียหนึ่ง อุ้ยเสียหนึ่งก็มานี่ว่า เสียหนึ่งเก้าเลินภูมินะ โอ้36สวยมากสวยมาก ทั้ง3คันเลย เนี่ยครับ เก้าเจริญภูมิ FXZ 360โอ้โห อันนี้ก็เสียทัศน์นะทัศน์เจริญการช่างอัมพุทธา เสียทัศน์สุพรรณบุรีครับ คันนี้ก็ป่ามึกนะรถ วิ่งรถเกี่ยวทั้งคู่เลย แล้วก็เราก็มาดูงานภายในของ รถ เก้าเจริญภูมินะครับนี่แผงประตู เคปล่าเนี่ย เป็นงานแบบหุ้มเคปล่านะโอ้ คอนโซลทุกคนนี่ดู โอ้โห หน้าปงหน้าปัดนะ นกสาวราชบุรีนี่เองอ๋อ เห็นไหม ตรงแคปเคิร์ฟก็หุ้มคาร์บอนนะครับ ข้างหลังก็ ทำอย่างเงี้ยนะประดับ ข้างใน VP นะ แบบรถบัสรถตู้อะ ประมาณรถบัสรถตู้เลยนะ แต่พวกชิ้นจิ๊กซอว์นะแล้วก็จะมีแบบพวกหนัง VP บริเวณช่องเก็บของด้านบนก็ จะมี งานหุ้ม Kevlar เหมือนกันนะครับ นี่คอนโซลก็ Kevlar เต็มเลยเรามาดูฝั่ง ซ้ายกันนี่เดี๋ยวดูนี้ก่อนเนี่ยตรงขอบประตูเนี่ยเห็นไหม Kevlar หมดเลย คือดีมากนะ พื้น ฝั่งคนขับโอ้โหคือสะอาดมากเลยไม่มีฟองไม่มีฝุ่นเลยนะ นี่แล้วก็มาดูฝั่งนี้ นี่ฝั่งซ้ายทุกคน แผงประตูด้านซ้ายนะครับประมาณนี้ รถสวยเมืองกรุง โห โอ้ เวลามันสะท้อนกับ แสงนี่มันขึ้นดีจริงๆนะ ไอตัวชิ้นส่วนเคปล่าเนี่ย นี่ โอ้มีดิฟฟี่ด้วยโอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้ลำโพงดอกซับ2ตัวเลย เหมือนจะเป็นประมาณ10 นิ้วนะ ประมาณ10 นิ้วได้อยู่ตัวดอกซับเนี่ย โอ้งานตีตู้ซับสุดยอดมาก เครื่องเสียงนี้น่าจะหลายบาทมากเลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ตัว10น็อตนะครับ ตัว King of Truck 36 อันนี้ก็เหมือนว่ารถแห่ก็ทำการแสดงแล้ว โอเครถแห่ก็แสดงแล้วนะครับ รถแห่เส้นหนึ่งโชคดีสุข นี่บ้านท้ายบ้านท้าย บ้านท้ายก็ สวยนะยังสวยอยู่ อันนี้ก็ต่อลูกแล้ว ทีแรกก็วิ่งแม่เดียวเหรอครับตอนหลังนี้ก็ต่อลูก ลากแม่ลูกเลย โอ้โห เอาลงละ สวัสดีครับพี่ อ่านี่ รถป่าหมึก โอ้ล้อมิเนียมสวยมากเลย จังปุ้ยสุพรรณบุรี ล้อมิเนียมด้วย วิลเลจ สวยมากเลยนะ เขาใช้ที่ถนอมมากเลยทุกคนดูดิ ข้างไหนแวดวะ โอ้ ไฟหน้าสวยมากเลยอะสีขาว หล่อทุกมุมนะ ชอบมากเลยคันนี้ คือเสียเขาแบบดูแลดีมากเลยเส้นหนึ่งอะ คนขับเขาคือแบบสุดยอดมากคนขับเขาเนี่ย คนขับรถเฮ้ยนี่ไงอันนี้โล่เทแท้เนี่ย ไทเทอันเนี้ย อ๋ออันนี้จัดจอดใหม่นะ อ๋อเดี๋ยวว่ามาลิงก์กับเครื่องเสียงแน่เนี่ย โอ้เจ็ดพันครับอันนี้ โอ้ไฟหน้าแกสวยมากเลยไฟหน้าแก โอ้ติดมือจังคันเร่ง โอ้ควันคลุ้ง นี่เสียสา เสียสาเสียสาอังพลู
ครับ
กินข้าวไหน
ครับ
กินข้าวไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
ล่ะ
เดี๋ยวให้พี่ดาพาไป
โน่นข้าวหน้ารถแห่ข้าวฟรีมั้ง
ข้าวฟรีฟรีเหรอ
ยังไม่ได้กิน
ล่ะ แล้วนี่นอนไหนนะกลับเลยกลับเลยหรือว่านอนก่อน
อะไรนะ
กลับเลยหรือว่านอนก่อน
น่าจะกลับเลยแต่ถ้าเมาก็กลับเลยเหมือนกัน
อ๋อ มาใครคนเดียวอ่ะ
ไม่มีแฟนโสด
เออต้องหาคนแล้วเนี่ย
ต้องมีทั้งสองคนคนเดียวไม่พอแล้ว
<laughs>
เอามาช่วยงานได้หมดเลย
เออดีนะ คนเดียวไม่พอ แล้วนี่เมทีก็กับคนนี้เลยใช่ปะ
อะไรนะครับ
เมทีก็กับคนนี้เลยเมทีสายทองอ่ะ
ก็
อ๋อ แล้วนี่ก็คืนนี้นอนที่เมที
ใช่ครับนอนที่บ่อ
อ๋อ กลับเช้า
ครับผม
ตอนเช้าก็เก็บในเบาะได้เลย
ครับ
ตอนเช้าก็ใส่คลิปในเบาะได้เลย
ได้
เนี่ยบรรยากาศ ภายในงานนะครับ ก็คึกคืนพอตัวเลยนะ โอ้ยวิกเตอร์ส้ม ทั้งสามคันนี้นี่คือโคตรสวยนะสีส้มเหมือนกันหมดเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมชมคลิปอื่นในช่องนะครับที่เราอัปโหลดมาแล้วนะสำหรับงานนี้นะก็บอกว่า เด็ดๆเพียบเลยนะ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ